สวัสดีครับ ผมบูล Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ มีเพื่อนๆจาก ในกลุ่มนะครับถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่ม M01 นะครับบนโพสต์นะครับ ตอนที่ tool change นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมลองโพสต์นะครับเวอร์ชัน1ให้ทุกคนดูก่อนก็คือผมต้องการนะครับใช้เป็นแบบ auto tool change นะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ8 Operation นะฮะ ผมเลือกนะครับ Post Process นะครับ ผมใช้โพสต์ที่เป็น NX Mill 3x Fanuc อันนี้ นะครับเลือกที่เก็บนะครับ ผมไปที่หน้า Desktop นะฮะหน้า Desktop แล้วผมก็ New Folder ขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ Test Post ขึ้นมานะครับ ผมเป็นโปรแกรมนะครับ เบอร์ 001 ก่อนนะฮะ001 นะครับ แล้วก็โอเค โปรแกรมนี้นะครับ ถ้าเกิดใครลองเช็คตรงระหว่างบรรทัดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมไฮไลท์นะครับ ก็คือยังไม่มี M01 นะครับ ผมต้องการนะครับเพิ่ม M01 นะครับสำหรับ tool แรกเราไม่ได้ต้องการเพิ่มนะครับ ในช่วง tool ที่2นะฮะอย่างเช่นช่วงตรงนี้ นะครับ ผมต้องการ M01 เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ tool ที่นะครับ tool ต่อมาก็เช่นกัน นะครับ tool ต่อมาก็เช่นกันก็คือเพิ่มเป็น M01 แบบนี้นะครับ ก็คือเพิ่ม M01 ทุกๆการเปลี่ยน tool นะฮะเพื่อที่นะครับ คน operate หน้าเครื่องเนี่ยจะได้นะครับ กลับมาสตาร์ทนะครับบนเครื่อง CNC ของอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบ tool ด้วยนะครับ ว่าถูกต้องไม่ถูกต้อง คราวนี้นะครับเรามาลองเพิ่มกันนะครับ ผมไม่ได้เซฟนะฮะ ผมไปที่ในส่วนของตัว Post Builder นะครับ Post Builder นะครับ ผมเลือกนะครับผมใช้ Post Builder ของเวอร์ชัน12.0.2 นะฮะ นะครับ ผมใช้ Open นะครับ ผมเลือกโพสที่ผมกำลังใช้ test อยู่ก็คือ NX12 Mill 3x Fanuc นะครับ โพสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดบนลิงก์นะครับ ให้ทุกคนลองใช้งานลองแก้ไขกันนะครับ แล้วก็มีโพสที่เป็น Final ด้วยก็คืออันที่เสร็จละนะฮะ คราวนี้นะครับผมไปที่ในแท็บที่ชื่อว่า Program and Toolpath นะครับ Program and Toolpath นะครับ ผมไปที่ใน อันนี้นะครับ Operation Start Sequence Operation Start Sequence เนี่ยความหมายของมันนะครับ ก็คือนะฮะ ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดู CAM นะ ก่อนเริ่มนะฮะก่อนเริ่มเจาะ Operation นี้ เสร็จปุ๊บพอถึง Operation นี้ก่อนเริ่มเจาะนะครับ เราอยากให้มีอะไรออกบ้างแน่นอนว่ากลับ Home นะฮะเปลี่ยน tool นะฮะ นะครับ ทุกๆอันที่นะครับมันมีการเปลี่ยน Operation ผมกลับมาที่ Post Builder ต่อ ของเดิมนะครับมันก็มีนะครับ Auto Tool Change อยู่แล้วนะครับ มีกลับ Home นะครับ เปลี่ยน tool แล้วก็ Preloading Tool คราวนี้ผมต้องการ M01 เพิ่มนะครับ ผมใช้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมวางเมาส์เป็น New Box อยู่ ผมเลือก Add Box นะครับ มาคั่นระหว่างนะครับ เข้า Home กับนะฮะกับเปลี่ยน tool นะครับ ผมตั้งชื่อนะครับเป็น M01 นะครับ จริงๆ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วผมก็หา นะครับตัว M นะครับที่เป็น M01 นะครับมาใช้งาน นะครับ add เข้ามานะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ผมกด save คราวนี้นะครับมาลองโพสต์กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไฮไลท์ที่เดิมนะครับ แล้วก็เลือก Post Process นะครับ ตั้งชื่อเป็น 002 นะฮะ สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือนะครับตัวนี้นะครับ ตัวบรรทัด N3 ตรงนี้ M1 นะครับ บรรทัด N19 นะครับ มี M1 เพิ่มขึ้นมานะครับ ขออนุญาตซูมนิดหนึ่ง นะครับ ก็คือมีบรรทัดนะครับ N3 นะครับ อันนี้กับอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เปลี่ยน tool ก็จะมีในส่วนของ นะครับ M1 เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าว่านะครับตรง tool แรกนะครับยังไงตอนสตาร์ทโปรแกรมเนี่ยคน operate หน้าเครื่องก็ต้องอยู่หน้าเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องการ M01 นะครับ เราอยากจะเอาออก ทำยังไงดี เพราะว่าเราใส่บน M01 นะครับ ตรง Auto Tool Change ก็คือทุก tool ที่มี Tool Change จะมี M01 ติดมาทั้งหมดเลย คราวนี้นะครับผมก็กลับไปที่ Post Builder อีกครั้งหนึ่ง ครับ มันจะมีในส่วนของที่ชื่อว่า First Tool นะครับ First Tool ในที่นี้ก็นะครับเป็นในส่วนของ เฉพาะ tool แรกนะครับ ผมก็ทำการนะฮะ copy นะครับ copy as นะครับ new box นะครับ แล้วผมก็นะครับ paste ลงไป นะครับ โอเค ต่อมาผมก็ copy home ตัวนี้นะครับ copy as new box นะครับ แล้วก็ paste นะครับ after นะครับ paste after นะครับ ต่อมาก็เป็นนะครับ tool นะครับ T แล้วก็ M6 นะครับ ผม copy as นะครับ new box นะครับ แล้วก็ paste as paste นะครับ เป็น after อีกอันหนึ่งก็คือ preloading tool ผมเลือก copy as นะครับ new box แล้วก็นะครับ paste นะครับ after จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับชุด first tool เนี่ยกับนะครับ auto tool change เนี่ยใกล้เคียงกันยกเว้นนะครับ ต่างกันที่ M1 นะครับ โอเค ผมทำการเซฟอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะครับมาลอง test กันนะครับ ผมโพสนะครับใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมโพสใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นเบอร์3นะครับ เบอร์3เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นนะฮะ tool แรกนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มี M01 นะครับ สังเกตตรงที่ผมไฮไลท์เนาะนะครับ ปกติ N3 เนี่ยจะมี M01 อยู่อันหนึ่ง นะครับ ไม่มีละ นะครับ แล้วก็นะครับตรงระหว่าง tool นี้นะครับ มี M1 นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้นะครับมี M1 เพิ่มขึ้นมานะครับก็อันนี้ถูก format ที่เราต้องการละ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้โพสเบื้องต้นนะครับ โดยปกติ Post Builder เนี่ยนะครับมันจะแบ่งกรุ๊ปนะครับหลักๆเลยก็คือหัวโปรแกรมนะครับ ช่วงหัว Operation นะครับ ช่วง toolpath ในการวิ่งรูปแบบต่างๆนะครับ Motion นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งนะครับ เป็น IJK หรือว่าเป็น R ต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกนะครับ Circle งานเจาะต่างๆนะครับ ก็ถูก control ไว้ที่ตรงนี้นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หรือมีตัว นะฮะโค้ดอะไรออกไปบ้าง ตอนจบ Operation นะครับ ต้องการให้มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ตอนจบ Operation นะฮะ แล้วก็ตอนนะครับจบโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็น Post Auto Tool Change นะครับ